สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมแปลงผักกงกับคุณย่าประเสริฐนะครับ พาลูกแฝดพีทพอสมาถอนผักขมครับ อ่าดีมาก <laughs> อ่าดีมากถอนแป๊บเดียวเองเออเด็ดเด็ดยอดมานะลูก ยังไงกงกับย่าก็ต้องถอนทิ้งอยู่ดีผักขมถ้ามันโตแล้วมัน มันเป็นเขาไม่ต้องการในแปลงผัก
ต้นอะไรเนี่ย
เออต้นต้นเป็นอย่างนี้
ต้นช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยอะไรช่วย เก็บต้นนี้ให้หมดเลย
ต้องผมคิดว่าต้นนี้มันใหญ่กว่านะ
ป๊าป๊าครับฉีกได้ไหม
อ่า ดูบอยค่ะดูโก้หน่อย
โอ้โหต้นของหมดเลย
ป๊าป๊าฉีดตรงนี้เลยนะ
อ่าน่ะเด็ดน่ะพอสเขาเด็ดเป็นแล้วน่ะ
เก็บเอาไม่ได้
เออเนี่ยเด็ดเลย
เนี่ยเออนี่เหรอ
แรง
ถอนยังไงพอสสอนดิสอนดิ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารากออกเอารากออก
เออทำไง
กัด
ๆทำค่ะ
กัดฟันเหรอไม่ได้ต้องกัดใช้นิ้ว
ไม่ใช่ไม่ถูกพอสสอนหน่อยเร็วทำไงทำไงพอสทำให้ดูดิ
นี่พอแกะออกมาอุ๊ยถอยเอามือปล่อยก่อนพอแกะมาใช่ไหมแล้วก็
เอ้ยถอนผักขม เอาผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยอร่อย
แล้วก็เพียนพอแกะแบบนี้ใช่แล้วก็ทิ้งเข้าไป
ทิ้งไป
ทิ้งไป
แล้วก็ใส่ที่นี่
แล้วก็เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเป็นคนตัดล่างลูกเดือ
ใส่ตะกร้าไว้
เอาอันนี้เล็กอันนี้เล็กเจ็บ หูตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
โอ้โหป๊าป๊าครับต้นเล็กเกินไป
ได้อร่อย
ตัวนี้
เด็ดยอด
ตัวนี้
มีรูแต่มีรูนะ
เด็ดยอดเอาแต่ยอด อ่า
เอาแถบต้น
มีแมลงอันนี้เขาเรียกว่าปลอดสารพิษลูก
มีมีต้นหนึ่งเลยอยู่
ถ้าใช้สารพิษแมลงมันจะไม่มีกินใบลูก
อุ้ย กลัวอะไร
ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าปลอดสารพิษ นี่ไงปลอดสารพิษคือ
มาหากู
นี่ไงมันจะมีหนอนนะ หนอนกินใบแปลว่า แปลว่าเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไร
ไหน
มันเป็นธรรมชาติ หนอนมันเลยกินได้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยตอนนี้คนเขารณรงค์หาผักที่ปลอดสารพิษ
ก็